Forward มีใครเคยดูไหมครับ มีอยู่สองสามมือเองนะครับ ประมาณสักยี่สิบปีที่แล้วได้นะครับ เกิดทันไหมครับ ผมผมไปหาในอะไร Netflix ยังไม่มีนะฮะ มันเลิกแล้ว นี่ผมเล่าให้ฟัง ที่โรงเรียนประถมศึกษาแห่งหนึ่งนะครับ วันหนึ่งเป็นวิชาสังคมศาสตร์ ครูคนนี้ก็เข้ามา ถามเด็กเรื่องคุณค่าของชีวิต แล้วก็มอบการบ้านบอกว่า ให้ทุกคนกลับไปคิดโปรเจกต์ ว่าจะทำให้โลกนี้ดีขึ้นได้อย่างไร มีเวลาหนึ่งปี ครูบอกครูพูดจริงนะ ไปคิดว่าจะทำให้เราจะเปลี่ยนแปลงโลกนี้ให้มันดีขึ้นยังไง เด็กคนนี้เอ่อ เทเวอร์เทเวอร์เทเวอร์ชื่อเทเวอร์นะครับ ฟังแล้วก็คิดเอาจริงเอาจังมากนะขี่จักรยานกลับบ้านดูท่าทางคิด ก็ เอ๊ะเอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเราไปช่วยคนสามคน แล้วแทนที่จะให้เขามาช่วยตอบแทนเรา ให้เขาไปช่วยคนอื่นอีกสามคน อีกคนละสามคน โลกนี้มันจะเป็นยังไง คนที่ช่วยกันคนที่ทำความดีเนี่ยมันจะมากขึ้นมากขึ้น โอ้โห โลกนี้ก็จะเป็นโลกที่เต็มไปด้วยความรัก เทรลเลอร์ไม่ได้คิดเท่านั้นนะครับ ลงมือทำครับ เจอพวก homeless ในอเมริกานี่ homeless เยอะนะ ก็ไปที่ทำดีกับเขาเป็นเพื่อนเขาเอาอาหารไปให้เขา จนกระทั่งวันหนึ่งก็พา homeless เข้าบ้าน แม่เห็นก็ตกใจนะครับ ว่าไปหาครูแล้วว่าทำไมให้สอนลูกให้พา homeless เข้าบ้าน ให้พาขอทานเข้าบ้าน ครูบอกว่ามันเป็นลูกของคุณคิดเอง แต่ว่าครูก็เล่าโจทย์ให้ฟังนะครับ แต่ว่าผลที่สุดเนี่ย เจ้า home homeless คนเนี้ยก็มาช่วยเหลือตอนที่รถรถของคุณแม่คุณแม่เนี่ยสตาร์ทไม่ติดบ้างอะไรบ้างนะครับ เขาบอกว่าไอ้การที่เราไปช่วยเหลือคนบางคนนั้นนะอาจจะไม่สามารถเปลี่ยนโลกได้ทั้งใบ แต่คุณทำให้โลกของคนบางคนเปลี่ยนไปได้ homeless คนนี้ วันหนึ่งกำลังเดินอยู่บนสะพาน ผมดูในฉากมันอาจจะเหมือนสะพานซานฟรานซิสโกนะฮะ เจอผู้หญิงคนหนึ่งกำลังปีนขึ้นไปผิดหวังชีวิตกำลังจะกระโดดน้ำตาย เขาเอื้อมมือไป อย่าเลยครับ เราไปหาที่กินกาแฟด้วยกันสักแก้วดีไหมครับ อะไรเงี้ยนะครับ เกลี้ยกล่อมจนกระทั่งว่าผู้หญิงคนนั้นลงมา แล้วเหตุการณ์ต่อไปผมขอ ผมจะไม่เล่าซับซ้อนซ่อนเงื่อนอย่างในหนังนะครับ ผู้หญิงคนนี้เป็นลูกของมหาเศรษฐีคนหนึ่ง แล้วก็มหาเศรษฐีคนนี้เนี่ย ก็ไปช่วยคนอื่น แล้วก็ไปช่วยคนอื่น อีกหลายคนเลย จนกระทั่งมีคนนักข่าวกลับมาหามหาเศรษฐีคนนี้ บอกว่าได้เรียนรู้เรื่อง pay it forward เนี่ย มาจากลูกสาว ซึ่งลูกสาวก็ได้รู้มาจากเด็ก traveler คนนี้ มันจะจบยังไงช่างมันเถอะครับ เอา part ที่มันเกี่ยวกับเรา นี่คือสิ่งที่เรากำลังมอบกุญแจชีวิต กุญแจของความสำเร็จให้กับเพื่อนของเรา